เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคันนี้มาดูกันวันนี้เราทำอะไรนะฮะ ลูกค้ามาบอกว่าอยากโหลดอีกนิดนึงฮะจัดให้ครับนะฮะมาดูกันครับอยากโหลดด้วยแล้วก็อยากใส่ เต้าแหนบที่มีสกีด้วยโอ้สุดยอดนี่ฮะใส่เต้าแหนบที่มีสกีเข้าไปนะครับแล้วลูกค้าขอกล่องโหลดอีก1นิ้วครับเพื่อให้รถเตี้ยย่อเลยครับ รีโวครับเจ้าของบอกอยากได้ย่อๆอยากได้เตี้ยๆเลยจัดให้ครับนี่ฮะเจ้าของก็บอกโอ้แจ๋วมาก นี่ครับใส่ตัวเต้าแหนบนะครับที่มีสกีนะครับ ซึ่งตัวเต้าแหนบเราเนี่ยนะครับที่มีสกีเนี่ยถ้าต่ำกว่าตัวขอบล้อนะครับเราก็ควรใส่ได้แต่ถ้าเกิดว่า ตัวเต้าแหนบเรามันสูงกว่าตัวขอบล้อก็ไม่ต้องใส่นะครับแต่ตัวเนี้ยมันจะต่ำกว่าเห็นไหมครับเวลาที่มันสู่เขาเรียกว่ามันถูถนนเนี่ยตัวเต้าแหนบเรามันจะทำงานก่อนนะครับมันรองรับไว้ไม่ให้น็อตสแลกเราขาดได้ครับ แล้วก็มีความสวยงามด้วยนี่ฮะ คันนี้เราทำไปตั้งเดือนกว่าแล้วนะครับนี่ฮะให้ดูครับ20 มิลข้างละ3แผ่นครับ โอ้โห โช้ค ออโต้พัท1คู่นี่ครับ วันนี้มาเสริม เต้าแหนบที่มีสกีเข้าไปโอเค แล้วก็ใส่กล่องโหลดเข้าไปด้วยนะฮะลูกค้าอยากได้เตี้ยๆครับ เพราะว่า ขับรถสมัยนี้เขาก็อยากได้เตี้ยๆกันทั้งนั้นครับ นี่ฮะรถก็จะอยู่ประมาณทรงนี้ครับ เตี้ยมากเลยสำหรับรีโวน่าจะอยู่ประมาณ3 นิ้วครึ่งได้นะฮะวัดห่างจากซุ้มโอเคฮะขอบคุณมากๆเลยครับ